สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ เปิดเกณฑ์การขอรับเงินช่วยเหลือเมื่อแพ้วัคซีนโควิด-19ยื่นที่ไหน ต้องมีอาการอย่างไรนะคะ เกณฑ์รับเงินช่วยเหลือเมื่อแพ้นะคะ เรามาดูกันนะคะ เนื้อหารายละเอียดเนาะจ้าเนาะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือเพื่อนใช้ตัวย่อว่าสปสช.นะคะ แจ้งหลักเกณฑ์การขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเมื่อแพ้วัคซีนโควิด-19ยื่นที่ไหนต้องมีอาการอย่างไรนะคะ แจ้งหลักเกณฑ์ยื่นขอรับเงินช่วยเหลือกรณีแพ้วัคซีนโควิด-19โดยผู้เสียหาย สามารถยื่นคำร้องได้ที่โรงพยาบาล ที่ได้รับการฉีดนะคะสสจ.หรือสปสช.เขตพื้นที่ภายใน2ปี แต่ต้องเป็นเฉพาะวัคซีนที่รัฐจัดให้เท่านั้นนะคะถึงจะขอยื่นตรงนี้ได้เนาะจ้ะเนาะ นายแพทย์จเด็จธรรม ทัช อารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.นะคะเพิ่นก็เผยว่าที่ผ่านมาสปสช.ได้ออกประกาศเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด-19และได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการระดับเขตพื้นที่เพื่อพิจารณาวินิจฉัยคำร้อง โดยผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว มีอาการไม่พึงประสงค์สามารถยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ที่โรงพยาบาลที่ไปรับการฉีดสสจ.หรือสปสช.เขตนะคะ ทั้งนี้การจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น ที่เป็นความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด-19ครอบคลุมคนไทยทุกสิทธิ์นะคะประกอบด้วยผู้ใช้บัตรทองประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการนะคะก็คือทุกคนแหละเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งวัคซีนที่ฉีดนั้นต้องเป็นวัคซีนตามแผนงานโครงการที่รัฐจัดให้ฟรีและขอย้ำว่าการช่วยเหลือเบื้องต้นนี้ไม่รวมถึงวัคซีนทางเลือก ที่ให้โดยโรงพยาบาลเอกชน และมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องได้แก่ผู้รับวัคซีน ทายาท ผู้อุปการะ หรือโรงพยาบาลที่ให้บริการ สามารถยื่นได้ที่โรงพยาบาลนั้นๆ นะคะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจ.นะคะ หรือที่สำนักงานสปสช.สาขาเขตพื้นที่ โดยมีระยะเวลายื่นคำร้องได้ภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบความเสียหายนะคะ สำหรับเกณฑ์การพิจารณาจะจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น 1. กรณีเสียชีวิต ทุพพลภาพถาวรนะคะ ทุพพลภาพถาวรก็คือพิการไปตลอดชีวิตเนาะจ้ะเนาะ หรือเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องรักษาตลอดชีวิต จ่ายไม่เกิน 400,000 บาทนะคะ อันนี้ข้อที่ 1 นะคะ 2. สูญเสียอวัยวะหรือพิการที่มีผลกระทบการดำเนินชีวิตจ่ายไม่เกิน 240,000 บาทนะคะ 3. บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจ่ายไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ อันนี้สำหรับกรณีที่ได้รับวัคซีนจากรัฐเท่านั้นนะคะ เกณฑ์รับเงินช่วยเหลือเมื่อแพ้วัคซีนโควิด-19 ยังไงแม่ไก่ก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้พี่น้องเราปลอดภัยทุกท่านนะคะ ยังไงก็ขอให้หายจากโรคนี้เร็วๆ นะจ๊ะเนาะ แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้นำทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ